ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
ขอร้องอย่าเยอะ จูดิธ พี ซีเกล เขียน จีรชาตาเอี่ยมรัศมี แปล บทที่หนึ่ง ทำความเข้าใจกับการตอบสนองเกินกว่าเหตุ ปฏิกิริยาตอบสนองของคนเราเกิดขึ้นในช่วงเวลาเพียงเสี้ยววินาที ขณะที่ผลของการกระทำนั้นอาจต่อเนื่องไปอีกหลายปี แม้เราจะเชื่อว่าการตอบสนองของเราสมเหตุสมผลจะตาย แต่บ่อยครั้งที่เรื่องกลับไม่เป็นเช่นนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยๆก็คือ เหตุการณ์บางเหตุการณ์มักไปกระตุ้นความเชื่อเดิมๆ ความคาดหวัง และความทรงจำที่สะเทือนอารมณ์ให้หลั่งไหลท่วมท้นกลับมา ซึ่งส่งผลต่อการตีความสถานการณ์ของเรา และเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดกระบวนการเช่นนี้ ความคิดและความรู้สึกของเราจะไม่ยึดโยงกับสถานการณ์ปัจจุบันอย่างเต็มที่ แม้ว่าแรงผลักในลักษณะนี้จะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ตาม แต่ความคิด ความรู้สึก และการกระทำของเราก็มักจะนำให้เราทำในสิ่งที่ต้องเสียใจในภายหลัง ก่อนอ่านหนังสือเล่มนี้ คุณอาจคิดว่าปฏิกิริยาตอบสนองเกินกว่าเหตุ คือตอนที่เรากำลังเกิดภาวะแตกสลายทางอารมณ์ บางทีคุณอาจนึกถึงช่วงเวลาที่คุณฟิวส์ขาด และระเบิดอารมณ์เกรี้ยวกราดออกมา แต่จริงๆแล้วการตอบสนองที่เกินกว่าเหตุยังรวมถึงการแสดงออกในทางตรงกันข้าม และปิดกั้นการรับรู้ไปเลยก็ได้ บางครั้งเรื่องเล็กๆน้อยๆก็อาจทำให้คุณตกอยู่ในคืนวันอันเจ็บปวด ทำให้คุณรู้สึกซึมเศร้าและมองโลกในแง่ร้ายไปหลายวัน ดังนั้นจึงเข้าใจได้ว่า ปฏิกิริยาตอบสนองเกินกว่าเหตุ คือการตอบกลับอย่างรุนแรง โดยมีประสบการณ์ในอดีตและอารมณ์ดิบที่ผ่านการไตร่ตรองเป็นแรงขับ หรือพูดอีกอย่างคือ ปฏิกิริยาตอบสนองของเรานั้นเกิดขึ้นก่อนที่เราจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ ถึงปัจจัยที่กระตุ้นการตอบสนองของเรา บางครั้งอารมณ์ของเราอาจรุนแรงมาก จนบดบังความคิดไปหมด หรือบางทีความอึดอัดใจที่ต้องเผชิญก็อาจทำให้เราพยายามที่จะหยุดคิดถึงสถานการณ์ตรงหน้าทั้งหมดไปเสีย แม้ว่าเราจะห้ามความรู้สึกไม่ได้ก็ตาม ฉันเคยทำงานกับผู้เข้ารับการบำบัดกลุ่มหนึ่งที่อธิบายว่าช่วงเวลาที่เกิดปฏิกิริยาเกินกว่าเหตุนั้นเป็นเหมือนการเปิดสวิตช์ทุกสิ่งที่คิด อารมณ์ต่างๆจะหลั่งไหลออกมาจนคุมไม่ได้ ขณะที่ผู้เข้ารับการบำบัดอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาหลุดเข้าสู่ห้วงคำนึง หรือความคิดที่ทิ่มแทงและความวิตกกังวลจนสลัดไม่หลุด ฉันเข้าใจสิ่งที่พวกเขาบรรยายออกมา เพราะฉันเองก็เคยประสบกับปัญหาที่ว่านี้เช่นกัน หากพูดกันจริงๆเราทุกคนล้วนเคยมีเวลาที่อารมณ์เป็นใหญ่และแสดงพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้ต้องมานั่งเสียใจภายหลัง ปฏิกิริยาตอบสนองแบบฉับพลันเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาทั้งสิ้นทว่าสำหรับบางคนพวกเขาสามารถจัดการกับแรงกระตุ้นที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาตอบสนองได้ดีกว่าคนอื่นๆพวกเขามีวิธีการหรือเครื่องมือที่ช่วยให้ตัวเองคิดได้ก่อนที่อารมณ์จะสร้างความเสียหายขึ้น การหาสาเหตุที่ทำให้เราโต้ตอบอย่างรุนแรงนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้วิธีรับมือกับมันเรามักเผชิญกับบางเรื่องที่ทำให้เจ็บปวดและเป็นทุกข์ดังนั้นในหนังสือเล่มนี้ฉันจะเรียกสถานการณ์นั้นว่าตัวกระตุ้นปฏิกิริยาตอบสนองเกินกว่าเหตุ เราแต่ละคนล้วนมีประเด็นอ่อนไหวที่พยายามซ่อนไว้ให้ลึกที่สุดอาจจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนเป็นเด็กความรู้สึกถูกคุกคามดูหมิ่นอับอายหรือถูกปฏิเสธหากความทรงจำทางอารมณ์เหล่านั้นปะทุขึ้นมาจนเกินจะรับไหว กลไกป้องกันตัวเองก็จะจัดการให้ ในบทนี้เราจะสำรวจปฏิกิริยาตอบสนองหลายๆรูปแบบรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อเราควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่ละคนย่อมตอบสนองไม่เหมือนกัน เราแต่ละคนล้วนมีโลกแห่งอารมณ์ที่มีความลึกและรุนแรงแตกต่างกันไปเปรียบได้กับเวลาที่เราหิวซึ่งมีทั้งหิวมากหิวน้อยหรือง่วงมากง่วงน้อยและเมื่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์เราย่อมมีพื้นที่ปลอดภัยแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของเราเองหรือการถูกกระตุ้นด้วยความรู้สึกของผู้อื่นบางทีคุณอาจเติบโตในครอบครัวที่คุ้นเคยกับการแสดงความรู้สึกรักหรือโกรธออกมาตรงๆเช่น ตะโกนใส่กันแล้วหลังจากนั้นก็หัวเราะและกอดกันได้ขณะที่บางครอบครัวอาจไม่ค่อยชอบเปิดเผยความรู้สึกและมักไม่ชอบแสดงออก แต่ละคนต่างก็มีสมดุลทางอารมณ์หรือความสามารถในการจัดการความเครียดที่แตกต่างกัน สมดุลทางอารมณ์ของเราประกอบด้วยหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นลักษณะนิสัยประสบการณ์ที่ผ่านมาหรือสภาพความเป็นอยู่ ลองนึกภาพเด็กๆที่มักจะร้องไห้โวยวายตอนที่เหนื่อยหรือหิว ส่วนผู้ใหญ่อย่างเราก็อาจหงุดหงิดรำคาญใจหรือมีปฏิกิริยาตอบสนองเกินกว่าเหตุหากร่างกายหรือจิตใจของเราตกอยู่ในภาวะเครียด นอกจากนี้การพักผ่อนไม่เพียงพอก็ส่งผลต่อเคมีในสมองเช่นกันและทำให้เราใช้อารมณ์เกินกว่าเหตุได้ง่ายขึ้น แม้กระทั่งในวันที่ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีก็ยังเกิดจุดเปลี่ยนได้เมื่อระดับความฉุนเฉียวของอารมณ์และความทรงจำทางอารมณ์ถูกกระตุ้นจนเกินทนไหว จอมระเบิดอารมณ์กับนักเก็บกด เมื่อเรามีจุดแตกหักทางอารมณ์ที่แตกต่างกันออกไป วิธีแสดงออกก็ย่อมไม่เหมือนกันด้วย เมื่อเกิดความรู้สึกท่วมท้นจนรับไม่ไหว บางคนอาจคุมอารมณ์ไม่ได้และปล่อยมันออกมาทั้งหมด ขณะที่บางคนอาจตอบสนองด้วยการปลีกตัวและถอยออกมา ลักษณะข้างต้นเป็นการตอบสนองที่มีพลังทั้งคู่ แต่กลับเป็นปฏิกิริยาที่มีพื้นฐานแตกต่างกัน ถ้าคุณเป็นคนขี้หงุดหงิด โผงผาง หมายความว่าคุณอยู่ในกลุ่มชอบระเบิดอารมณ์ แต่ถ้าคุณเป็นคนชอบผลักความรู้สึกไปไกลๆ และพยายามไล่ความว้าวุ่นใจออกจากความคิด นั่นเท่ากับว่าคุณอยู่ในกลุ่มชอบเก็บกด ทั้งนี้วิธีการพื้นฐานทั้งสองอย่างเพื่อจัดการความพุ่งพล่านทางอารมณ์จะค่อยๆพัฒนาขึ้นตามเวลา ที่ผ่านมามีงานวิจัยหลายร้อยเรื่องที่ศึกษาวิธีการที่เด็กๆตอบสนองต่อสถานการณ์ตึงเครียด บางทีคุณอาจจำได้ว่าสมัยเรียนชั้นประถม คุณมีวิธีรับมือกับความเครียดอย่างไร สมมุติคุณเป็นหนึ่งในเด็กที่กล้าแสดงออกในห้อง หรือในสนามเด็กเล่น คุณก็อาจจะเป็นกลุ่มระเบิดอารมณ์ คนกลุ่มนี้จะเก็บอารมณ์ได้ค่อนข้างยากและมักหงุดหงิดง่าย หรือกระทั่งก้าวร้าว หากรู้สึกว่าเริ่มจะเกินไปแล้ว ทว่าสำหรับเด็กๆที่เครียดหลบใน ก็ต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากไม่แพ้กัน สมมุติว่าคุณเป็นเด็กประเภทชอบเก็บกด พ่อแม่หรือครูอาจไม่รู้ว่าคุณกำลังมีปัญหาอยู่ คนส่วนใหญ่มักบอกว่าคุณเป็นเด็กขี้อาย ทั้งที่จริงๆแล้ว คุณอาจจะสับสน หรืออารมณ์ปั่นป่วนเกินกว่าจะเข้าใจสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เด็กที่ชอบเก็บอารมณ์ มักไม่แสดงความผิดปกติอะไรออกมา จนกระทั่งพบสัญญาณของอาการซึมเศร้า หรือเริ่มเจ็บป่วยทางกายอย่างปวดหัว ปวดท้อง และแม้กระทั่งเด็กมีอาการแบบนี้แล้ว ผู้ใหญ่ก็ใช่จะเข้าใจว่าอาการของลูกหลานนั้นเกี่ยวข้องกับการเก็บกดอารมณ์ ทำไมเราถึงมีปฏิกิริยาในแบบที่เราแสดงออกมา การทำความเข้าใจรูปแบบพฤติกรรมต่างๆนั้น มีทั้งเรื่องของพื้นฐานจิตใจและการอบรมเลี้ยงดู ซึ่งการจัดการการแสดงออกทางอารมณ์ ก็เป็นส่วนผสมระหว่างพฤติกรรมที่ได้รับการถ่ายทอดมา อย่างเช่น นิสัยตามธรรมชาติและกรรมพันธุ์ ประกอบกับสิ่งที่คุณได้พบเจอ ลองดูวิธีการที่พ่อแม่ของคุณแสดงออกเมื่อเกิดความเครียดหรือปัญหา ก็พอบอกอะไรบางอย่างได้ เช่นเดียวกับวิธีที่พ่อแม่มีปฏิสัมพันธ์กับคุณ ความคิดเห็นของคุณต่อการแสดงอารมณ์และทัศนคติที่คุณมีต่อการแสดงหรือเก็บกดอารมณ์เอาไว้ ล้วนเป็นปัจจัยที่หล่อหลอมสไตล์การแสดงอารมณ์ของคุณ การทำความเข้าใจกับนิสัยของคุณนับว่าเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ว่าคุณจะเป็นสายคร่ำครวญ สายเดือดดาล สายปิดกั้นการรับรู้ หรือสายมองในแง่ร้ายแบบสุดๆ คุณก็อาจพบวิธีที่ดีกว่านั้นในการรับมือกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ